โอ้โห วันนี้สาระการเรียนรู้ จับจิ้งจก อ๋อ เวลาเรียนนี่สนใจมากเลยเนาะ ถ้าเป็นคนนะแม่ว่าหนูได้ที่หนึ่งว่ะ <laughs> ไม่ได้ภูมิใจจังเลยอยู่ประถมไหนล่ะคะลูก อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองยังหนูอะอนุบาลสองเนาะกำลังจับหนูเนาะ <laughs> อยู่ชั้นไหนชั้นบน เด็กๆ วันนี้แม่จะมาสอนลูกๆ เกม จับ ชี้โชค <laughs> เดี๋ยวนี่ไงคะ จิ้งจก <laughs> อ๋อ น้องนุ่นโอ้โห วันนี้สาระการเรียนรู้ จับจิ้งจก น้องนุ่นเก่งจังค่ะ น้องนุ่นเคยจับตัวจริงๆได้ไหมคะ <laughs> โอ้ยมันมาทางนี้แล้วลูก เคยจับตัวจริงๆได้ไหมคะ น้องนุ่นก็เคยจับนะ เคยคาบมาให้แม่ จิ้งจก This is a จิ้งจก อู้ this is a แมงสาบ โอ้โอ้โอ้เยี่ยมเลยโอ้โหมันมีกี่ตัวนะลูก one two one two one two three ปั๊บจับมาเลย one two three four five ปั๊บ <laughs> จับไปดิโอ้โหเร็วนะลูกคนนี้ ไม่ได้ภูมิใจจังเลยอยู่ประถมไหนล่ะคะลูก อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองยังหนูอะอนุบาลสองเนาะกำลังจับหนูเนาะ <laughs> อยู่ชั้นไหนชั้นบน <laughs> อนุบาลสองนะลูกฉันอะ เก่งว่ะ ปีหน้าจะอนุบาลสามแล้วใช่ไหมคะลูก <laughs> อยากจะกินมันใช่ไหม อ่ะแม่เกาฮะเอาไปจับหมูกันไป หนูเบื่อหรือยัง นกดีกว่ามั้ง เวลาเรียนนี่สนใจมากเลยเนาะ ถ้าเป็นคนนะแม่ว่าหนูได้ที่หนึ่งว่ะ <laughs> ลูกไม่ฉลาดขนาดนี้ได้ที่หนึ่งแล้วแบบเนี้ยเนาะ ที่หนึ่งมาเรื่อยๆทักษะเนี่ยการดูการอะไรของเขาเนี่ย น้องนุ่นนะได้ที่หนึ่งอ่ะแม่ดูแล้วอ่ะ ไม่มีใครสนใจแล้วพี่เจยังไม่สนใจเลยเห็นไหม เจนก็ไม่เอาหรอกอย่างเงี้ยเรื่องเรียนรู้อะไรก็ไม่เอา ยืดพี่เจนแล้วเหรอ พี่เจนก็จะอยู่แค่อนุบาลหนึ่งนะแกไม่ผ่านนะแกจับซัดไม่ครบน่ะน้องจับจิ้งจก จิ้งจกเสร็จแล้วมีจับหนู จับแมลงสาบ เนี่ยจับแมงมุมจับนกละห้าอย่างนะเนี่ยน้องอ่ะพี่เจนยังไม่ผ่านสักอย่างเลยนะคะลูก พี่เจนก็อยู่อนุบาลหนึ่งไปเถอะแก <laughs> ตกรุ่นไปแกนี่น้องมาเอาแมงมุมมาเนี่ย น้องๆก็จะขอบคุณแฟนเพจระหว่างจับแมงมุมนะคะอันแน่ <laughs> มือไขหรือไขว้มือไขว้ไขว้ไขว้อย่างนี้แล้วแหละน้องนุ่นอ่ะมาแม่ทำอะไรให้หนูไม่รู้จอใหญ่ๆเนาะหนูชอบจัง นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูหนู หนูชอบจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้โหหยุดไม่ได้เลยนะ มันกี่ชั่วโมงกี่ยามแล้วนะยังไม่หลับไม่นอนนะคะลูก ขอบคุณค่ะ